วันนี้หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ ก็ออกมาดูสวนอีกแล้วค่ะ ที่กำลังกินข้าวอยู่นะคะพ่อปู่ของบีบอกว่าสตรอเบอรี่ในสวนนะคะ
ว่า
มันแดงแล้วรีบออกไปเก็บมาไว้
รีบ
ก่อนที่นกและหอยทากจะมากินก่อน ทุกคนคะบีเพิ่งเก็บไปเมื่อวันก่อนเองค่ะ รอบที่ 4 นะคะ รอบนี้เป็นรอบที่ 5 ค่ะคิดว่ามันจะแดงเร็วขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
เมื่อวานบีไม่ได้ออกมาดูแค่วันเดียวนี่คือแดงเร็วมากๆเลยค่ะ
แค่
วันนี้บีก็พาผู้ช่วยมาช่วยเก็บด้วยนะคะ
ค่ะ
จะบอกว่าแดงเยอะมากๆเลยค่ะ รอบที่แล้วว่าเก็บได้เยอะแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่รอบนี้เยอะกว่าอีกค่ะสตรอเบอรี่ของบีปีนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นปีที่ดกกว่าทุกปีเลยค่ะเพราะว่าปกตินะคะบีปลูกไว้ในกระถางค่ะ
ค่ะ
แต่ปีนี้นะคะ
ค่ะ
ตัดสินใจเอาลงดิน และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือดีมากๆเลยค่ะ ดกมากๆเลย กินแทบไม่ทันเลยนะคะ เชื่อไหมคะว่าไม่มีคนกินกับบีนะคะ ที่บ้านนี้มีบีกินแค่คนเดียวเองค่ะ จะบอกว่าของบีเน้นๆเลยค่ะ กินแบบไม่ต้องเผื่อใครเลยนะคะ
ค่ะ
สามีของบีก็มีชิมบ้างนะคะ ลูก2ลูกค่ะส่วนพ่อปู่นะคะ
ค่ะ
คือไม่กินเลยค่ะ บีก็เคยถามพ่อปู่เหมือนกันนะคะ แต่พ่อปู่บอกว่าแกไม่ชอบกินค่ะ บีก็เข้าใจได้ค่ะ
ค่ะ
เขาอาจจะเบื่อเนาะ ถ้าเกิดว่าอยากกินนะคะหาซื้อกินได้ทั้งปีเลยค่ะ ไม่เหมือนกับไทยเรานะคะ ไทยเราต้องรอช่วงเวลา หรือถ้ามีในห้างนะคะ
ค่ะ
ก็คือราคาแพงมากๆเลยบีก็จะเก็บลูกแดงๆนะคะ
นี้
แล้วก็ลูกสีขาวๆนะคะ ที่ใกล้จะสุกแล้ว
แล้ว
ก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ เอาไว้ข้างหน้าต่างจากทำงานพรุ่งนี้นะคะ
กับ
สีขาวๆนะคะ ก็จะกลายเป็นสีแดงแล้วค่ะ พร้อมกินได้เลยนะคะนี่ก็คือสตรอเบอรี่ของเราในวันนี้ค่ะ
และ
จะบอกว่าเยอะอยู่เด้อ ถ้าไปซื้อในร้านค้านะคะ ขนาดนี้ก็หลายตังค์อยู่เด้อ ปลูกเองประหยัดเงินไปอีกค่ะ